สงสัยไหมครับเวลาเราทำประกันชีวิตประกันสุขภาพเนี่ย เราจำเป็นต้องศึกษาในเรื่องของทางกฎหมายประกันด้วยไหมนะครับหรือว่าเราทราบแค่ว่าแบบประกันแบบนี้ให้คุ้มครองอะไรยังไงและเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเป็นยังไงก็พอ อันนี้ผมเล่าจากตัวประสบการณ์ผมเองแล้วกันนะที่ให้บริการลูกค้ามานะครับมันก็มีหลายเคสครับที่ เวลาใช้สิทธิ์เนี่ยมันก็ไม่ซับซ้อนมันก็เคลมได้ง่ายนะครับแล้วก็มีเคสที่ซับซ้อนแล้วเคลมได้ยากนะครับ ทีนี้ตัวเคลมง่ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่า ตามขั้นตอนเรายื่นตามขั้นตอนเราก็เคลมได้ปกตินะครับแล้วก็ตามที่ลูกค้าทราบข้อมูลเข้าใจแล้วก็ใช้บริการประทับใจไปนะฮะ แต่มันก็มีเคส ที่ลักษณะซับซ้อนและเงื่อนไขนะ เช่นประกันสุขภาพเนี่ยอย่างเช่นแบบ ที่จะต้องตรวจสอบย้อนหลังหรือว่าเคสที่เข้าข่ายว่าจะได้รับคุ้มครองไหมไม่ได้รับความคุ้มครองไหมอะไรอย่างเงี้ยในวันที่เราทำเนี่ยเขาเรากรอกใบคำขอเข้าไปแล้วนะฮะเขาก็พิจารณาเบื้องต้นนะครับกับใบคำขอนะฮะที่เรากรอกเราให้ข้อมูลไปนะครับมันก็มีทั้งครบถ้วนถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ข้อมูลที่บอกตรงบ้างไม่ตรงบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติเขาก็จะอ่านตรงนั้นพิจารณาเป็นหลักแล้วก็รับความเสี่ยงรับเอาประกันแต่ในวันที่เคลมเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเงื่อนไขด้วยนะครับว่าเขาอ่ะมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเราได้เงื่อนไขอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเขาปฏิเสธเนี่ยเราควรไปศึกษาข้อกฎหมายไว้ด้วยไหมหรือว่าเราศึกษาระบบประกันไว้ด้วยหรือเปล่ากรณีนี้นะครับก็เลยมีความจำเป็นสำหรับผมมากเลยผมก็เลยชอบศึกษาในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า มันจะต้องปกป้องสิทธินะทั้งบริษัทประกันนะครับแล้วก็ตัวแทนด้วยนะฮะในฐานะที่ผมทำงานเป็นตัวแทนผมก็บางทีอ่ะถ้าเราไม่ทราบข้อมูลลักษณะเรื่องของแนวทางเรื่องของขั้นตอนต่างๆหรือว่ากฎหมายเนี่ยทาง ประกันภัยเนี่ยเราถ้าเราไม่ทราบเลยอ่ะเรื่องบางเรื่องเราอาจจะแนะนำลูกค้าได้ไม่ดีแล้วก็ มีทางที่ดีกว่าให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยครับในวันที่ลูกค้าจำเป็นแต่ถ้าวันที่ลูกค้าเคลมแล้วลูกค้าไม่ได้หมายอะไรนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยมันก็ง่ายครับแต่ว่าในวันที่ลูกค้าจำเป็นจริงๆนะครับแล้วก็เดือดร้อนแล้วก็ต้องใช้เงินก้อนในการรักษาเพียงแต่ว่าบริษัทประกันสินไหมเนี่ยอาจจะให้สำรองจ่ายหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราจำเป็นต้องช่วยลูกค้าในวางแผนเรื่องนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เช็คข้อมูลรายละเอียดด้วยครับว่ายืนยันให้กับลูกค้าได้ครับว่าระบบประกันเนี่ยเขาจะตรวจสอบประมาณนี้นะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถยืนยันที่จะรักษาสิทธิ์อาจจะไม่สำรองจ่ายได้อะไรเงี้ยครับมันก็เป็นขั้นตอนที่ลูกค้าจะต้องมีคนช่วยนะฮะหรือว่าลูกค้าอาจจะทำเองได้ครับแต่ลูกค้าบางคนป่วยแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้มีเวลามามาดูเรื่องนี้จริงๆด้วยตัวเองนะครับเพราะแต่ละคนก็จะยุ่งวุ่นวายผมก็เลยมองว่าการเป็นอาชีพตัวแทนเป็นอะไรที่จะต้องบอกลูกค้าทั้งหมดผมจะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากมีปัญหานะครับหลังจากที่ลูกค้าทำประกันกับผมไปแล้ว ลูกค้าต้องได้ใช้สิทธิ์อย่างตรงไปตรงมาชัดเจนและบริษัทก็ให้ความคุ้มครองอย่างตรง